สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาพบกันในวันเสาร์นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ฟุตบอลมีให้เชียร์กันมากมายนะครับ ในวันสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ ทั้งในห้าลีกดังแล้วก็ ลีกอื่นๆอีกมากมายนะครับผม แล้วก็เช่นเคยว่าวันนี้เรื่องของทัศนะเราก็คัดมาฝากกันสองคู่เหมือนเช่นเคยนะครับผม อ่ะไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ไปดูที่ศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับ จะเป็น เกมระหว่างอาเมเรียพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับผม สองทีมนี้นะครับ ปัจจุบันผลงานของทั้งคู่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับ แอตมาดริดทีมเยือนนะครับ ชนะแค่เกมเดียวจาก ห้า นัดหลังสุดนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกมนะครับ หนึ่งในนั้นคือการแพ้อินเตอร์มิลานในเกมล่าสุดครับคือคือเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมนัดแรก แล้วก็ก่อนหน้านั้นฟุตบอลโกปาเดลเรย์นัดแรก ก็แพ้ให้กับบิลเบาคาบ้านไป ศูนย์หนึ่ง นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ของแอตมาดริดไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเริ่มจะสูญเสียความมั่นใจนะครับ วันนี้ผมบอกว่าเจอกับอาร์เมเรียคิดว่าน่าจะไม่พลาดนะครับ น่าจะเน้นเต็มที่เพื่อที่จะ เรียกความมั่นใจกลับมา เพราะว่า ถ้าวัดกันจริงๆวันนี้ปอนต่อปอนก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของตาหมีเนี่ยเหนือกว่าเจ้าบ้านหลายเท่านะครับ อาร์เมเรียเป็นทีมที่ผลงานไม่ดีนะครับ ปีนี้ในลีกยังคงไม่ชนะใครนะครับ มีเสมอ แปด แพ้ไป สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เป็นอันดับบ๊วยนะครับ ยี่สิบห้า เกมมีแค่ แปด คะแนน แล้วก็มีแต้มห่างจากโซนปลอดภัยอยู่ถึง สิบสอง คะแนน ก็จะบอกว่าโอกาสตกชั้นเนี่ยมีสูงมากๆนะครับ วันนี้ผมคิดว่าทางฝั่งของทีมเยือนน่าจะเอาจริงนะ เพราะว่าต้องการเรียกความมั่นใจกลับมา เพราะเดี๋ยวเกมถัดไปเนี่ย พวกเขาต้องล้างตากับบิลเบาในเกมบอลถ้วยอีกหนึ่งนัด ซึ่งคิดว่าเกมนี้น่าจะไม่พลาดนะครับ ถ้าดูจากเงื่อนไขวันนี้คิดว่าขอแค่ชนะก็เพียงพอแล้ว คิดว่าเกมนี้แอตมาดริดน่าเก็บสามแต้มได้นะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกละกันนะครับ หยิบมาหนึ่งคู่จะเป็นในรอบ อ่า คู่ระหว่างเที่ยงคืนครึ่งนะครับ จะเป็นบอร์นมัธเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ บอร์นมัธปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับ ยี่สิบแปด คะแนนจาก ยี่สิบสี่ เกมนะครับ ผลงานช่วงหลังก็จะบอกว่า อาจจะแพ้แค่ นัดเดียวจาก ห้า นัด แต่ว่าก็ ชนะแค่เกมเดียวเหมือนกัน ส่วนใหญ่หนักไปทางเสมอเยอะนะครับ เกมล่าสุดก็คือการบุกไปเสมอกับนิวคาสเซิลนะครับ ซึ่งเกือบชนะด้วยนะครับ แต่ว่าโชคร้ายที่ นิวคาสเซิลมาได้ประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกม ซึ่งต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยผลงานของเจ้าบ้านค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับบอร์นมัธนะครับผมก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ ชนะอ่าสวอนซีในเอฟเอคัพมา แล้วก็เสมอกับเวสต์แฮมมา ต้องบอกว่าช่วงหลังผลงานดีจริงๆนะครับ ส่วนซิตี้ก็ยังคงเป็นทีมที่ผลงานดีต่อเนื่องนะครับ ไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน สิบหก นัดนะครับ แล้วก็ อ่าเป็นการชนะถึง สิบสาม เกม เกมล่าสุดนะครับ ก็คือการชนะอ่าเบรนท์ฟอร์ดมา หนึ่งศูนย์ ทำให้ตอนนี้เนี่ย ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ต่อไปนะครับผมตอนนี้ซิตี้มี ห้าสิบหก คะแนนจาก ยี่สิบห้า เกม ตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูลอยู่ สี่ คะแนน แต่ว่าแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกม ถ้าเกมนี้เก็บผลที่ต้องการได้ก็จะตามที่ หนึ่ง แต้มเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งดูแล้วเกมนี้น่าจะเอาจริงนะเพราะซิตี้ไม่มีทางเลือกครับ นอกจากจะเก็บ สามแต้มให้ได้นะครับ ในการไปเยือนที่วิตาลิตี้สเตเดียมนะครับ ความพร้อมวันนี้นะก็ต้องบอกว่าซิตี้ค่อนข้าง full team นะครับ ตัวหลักๆอย่างฮาแลนด์เดอะบรอยอัลเวเรสโฟเดนโรดี้ ดีอาร์สคือลงได้หมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องของบอร์นมัธก็เช่นกันนะ สภาพทีมค่อนข้างโอเค แต่ว่าการขาดวันนี้ ผมบอกว่าการขาดฟิลิปบิลลิง เป็น playmaker คนสำคัญก็น่าจะส่งผลไม่น้อยเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมคิดว่าซิตี้ก็ไม่น่าพลาดนะ กับการเก็บ สาม แต้มลุ้นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะยิงได้เกินเงื่อนไขหรือเปล่า ซึ่งวันเนี้ยเงื่อนไขคือการชนะผลต่าง สอง ประตูเป็นอย่างน้อย ซึ่งผมคิดว่าชั่วโมงเนี้ย ซิตี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชอบเข้าเบรกเหมือนกันคิดว่าเกมนี้ผมว่าชนะได้ลุ้นเม็ดสองกันแล้วกันนะครับ ให้เชียร์ที่ แมนซิตี้นะครับผม สรุป สอง คู่วันนี้นะครับ ที่ให้เลือกเชียร์กันก็จะมีในส่วนของ แมนซิตี้นะครับ แล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับผมอ่ะนี่เป็น สอง คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ